สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องยุ้ย FORD Channel 1ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่ยุ้ยจะมารีวิวรถสวยๆเนี่ย ยุ้ยขออนุญาตนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยุ้ยนิดหนึ่ง ในส่วนของตัวช่องยุ้ย FORD Channel 1หรือไม่ว่าจะเป็นทาง แฟนเพจ Facebook นะคะ ช่อง FORD Pro D แต่งฟรี by ยุ้ย Ranger นะคะ 061-762-4519 ค่ะ ก็จะโทรมาที่เบอร์นี้ก็ได้ หรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถัดไปค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ายุ้ยเนี่ยมีเจ้าตัวกระบะตัวไหน มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกัน นั่นก็คือเจ้าตัวกระบะ XLT นะคะ ลูกค้า 4 ประตูเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่ายุ้ยแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง สำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นตัว กันชนหน้าเหล็กนะคะ เป็นแบบหน้าใหญ่เลยของ HAMER แท้เลยนะคะ ลูกค้า ซึ่งเรียกได้ว่าถือเป็นพระเอกของเจ้าตัวรถคันนี้เลย ตามมาด้วยตัว กระจังหน้าแล้วก็ครอบกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำตัดแดงค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของตัวสกู๊ปนั่นเอง สกู๊ปตัวนี้ยุ้ยก็แต่งให้เป็นแบบสีดำเงาตัดกับสีขาวนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวหน้ารถนั่นเอง ตัวนี้เป็นแบบทรงสูงนะคะ ตัวสกู๊ป แล้วก็ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ลูกค้าตัวครอบไฟหน้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยยุ้ยจะแต่งให้เป็นแบบสีดำเงานะคะ ลูกค้าเพิ่มความหรูหราแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้น ถัดมาในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าที่เห็นเด่นชัดอีก เช่นกันก็คือตัว ซุ้มล้อนะคะ เป็นแบบดำเงาค่ะ ลูกค้าเป็นแบบปักหมุดนะคะ แต่ว่าหมุดตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ปักเข้าไปที่ตัวรถนะคะ เป็นแค่หมุดหลอกเท่านั้นเอง ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวแม็กนะคะ ขอบ 16 ค่ะ ลูกค้ากับยางแม็กซิสนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยลูกค้าก็เลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ ตามสไตล์ของคุณลูกค้าเองเลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าที่เห็นเด่นชัดเลย ก็จะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์นั่นเองสำหรับสติกเกอร์นะคะ ยุ้ยก็มีให้เลือกหลายแบบหลายลายอีกเช่นกัน แล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับนะคะ ยุ้ยก็แต่งให้เป็นสีดำเงา ตามมาด้วยตัวกันสาดค่ะที่ยุ้ยใส่ให้ แล้วก็ตัวราวหลังคา แต่ว่าราวหลังคาตัวนี้เนี่ยก็จะแต่งให้เป็นสีแบบว่าดำด้านนะคะ เพิ่มความดุดัน นิดหนึ่ง เพราะว่าตัวดำเงาเนี่ยมันดูแบบว่าหรูหราแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กค่ะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ตามมาด้วยตัวนี้ตัวถาดรองของ Hagen นะคะ ซึ่งทั้ง2ชิ้นนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะตัวกระบะ liner นะคะ ยุ้ยใส่มาให้พร้อมใช้งานเลย ตามมาด้วยครอบไฟท้ายแบบสีดำเงานั่นเอง แล้วก็ในส่วนของทางด้านหลังนะคะ ลูกค้าที่เห็นเด่นชัดเลย อีกเช่นกันก็คือจะเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะของ Outlander มาพร้อมตัวห่วงลากจูง ซึ่งก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยุ้ยแถมในส่วนของตัวเบ้ารองมือฝากระบะท้ายให้ด้วย เป็นสีดำเงาอีกเช่นกัน ในส่วนของของเดิมนะคะ ยุ้ยก็เก็บกลับให้ลูกค้าคืนทุกชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูบริเวณโดยรอบตัวรถกันดีกว่าค่ะ ว่าตัวนี้เนี่ยแต่งออกมาสวยเท่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะลูกค้า สำหรับตัว XLT ตัวนี้นะคะ ก็มาพร้อมตัวเบาะหนังนะคะ ลูกค้า ตามด้วยตัวหน้าจอ Android ค่ะ ขนาด 9 นิ้วนั่นเอง ค่ะก็เป็นไงกันบ้างค่ะสำหรับเจ้าตัว XLT ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าแต่งสวยเท่หรูหรากันเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะ ยุ้ยก็ขออนุญาตนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง หรือว่ากด Subscribe นะคะ ให้กับ ทางช่อง YouTube ของยุ้ยยุ้ย Ford Channel 1 หรือจะเป็นทางช่อง แฟนเพจนะคะ Ford Body แต่งฟรี by ยุ้ย Ranger นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะลูกค้าว่าคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเนี่ยยุ้ยจะเอาตัวไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกสำหรับวันนี้นะคะ ยุ้ยก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ